สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone ครับก็มาอยู่ในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 ครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับ ไปตามหาเจ้า NPC Greedy Shop นะครับตัว ที่มันอยู่ใน quest Cafa Assistant นะครับ ก็ วิธีมาครับก็มาที่เมืองหิมะเลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับเข้าไปดูกัน ว่าหน้าตาของ เจ้า Greedy Shop เป็นไงครับนี่ครับเข้ามาใน Cafa Assistant ครับนี่ครับ จะเป็นภารกิจนี้ครับ Greedy Shop เนาะทำการซื้อสินค้ากับ Greedy Shop นะครับ มันจะเป็น NPC ลึกลับนะครับ เป็น NPC ขายของอยู่ในToy Factory ชั้น 1 นะครับ โอเค ให้เราเดินไปที่Toy Factory ชั้น 1 นะครับ อยู่ทางด้านบนครับของเมืองหิมะเลย ก็เดี๋ยวเดินไปครับ ทางด้านบนสุดนะครับ นี่ครับเข้าประตูไป วิธีปลดล็อกครับ NPC Greedy Shop นะครับ ให้เราทำการฆ่าเจ้า Miss Case นะครับ เจ้า Miss Case นี่จะอยู่ทาง ซ้ายล่างของแมปนะครับ ของ Toy Factory ชั้น 1 ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปทางด้านซ้ายล่างเลย เจ้า Miss Case ก็จะเป็นหน้าตา ลักษณะกล่องของขวัญกล่องเล็กนะครับ มันมีทั้งหมดกี่ตัวให้เราฆ่าให้หมดนะครับ อยู่ทางซ้ายล่างนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เงื่อนไขของมันก็คือถ้าเราฆ่าเจ้า Miss Case เสร็จแล้วนะครับ NPC เจ้า Greedy Shop ครับ จะปรากฏตัวนะ เดี๋ยวผม พาไปดูก่อน อ่ะ ประมาณนี้ตรงนี้เลย นี่ครับ เจ้ากล่องของขวัญกล่องจิ๋วเนี่ย ให้เรากด โจมตีได้เลยนะครับ นี่ตัวนี้เลยครับ เจ้า Miss Case นะ โอเค อ่ะ โจมตีครับ มีกี่ตัวไม่รู้ครับ แต่ว่าจัดการให้หมดนะครับ เฉพาะแมปซ้ายล่างนะ โอเค เดี๋ยวฆ่าหมดแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับสังเกต ทางมุมจอซ้ายบนนะครับ ก็จะมีคำสั่งเด้งขึ้นมานะครับ บอกว่า NPC Greedy Shop ได้ปรากฏตัวขึ้นในแมปแล้วนะครับ เดี๋ยวฆ่าไปก่อนนะ ก็ไม่ยากครับ เลือดน้อยครับ ถ้าทุกคนครับไม่ทำวิธีนี้ก่อนนะ เดินไปก็ไม่มีทางเจอนะครับ NPC ยังไม่ปรากฏนะครับ นอกจากว่าจะมีคนอื่น ในแมปครับฆ่าไปแล้วนะครับ แต่นี่คือผม มาจัดการเองนะ นี่ครับเห็นครับ Greedy Toy Dealer ครับมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็ทำการวิ่งครับ วิ่งหาเลยวิ่งให้ทั่วเลยครับ เขาจะสุ่มครับ NPC คนนี้ครับ Greedy Shop ครับเขาจะสุ่ม อยู่จุดใดจุดหนึ่งครับในแมปแผนที่นะครับ ก็สุ่มไปกว่าจะเจอนะครับ เท่าที่ผมเจอนะที่เคยเจอนะ ส่วนใหญ่ก็ชอบอยู่ ที่วาร์ปประตูทางขึ้นชั้น2ครับ ที่เจอบ่อยๆนะครับ แต่ว่ารอบนี้ไม่รู้จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ ก็อย่าลองวาร์ปดูนะครับ เพียบครับ ก็ขอบอกครับสำหรับใครที่เลเวลประมาณ100นะ91ถึง100นะ ให้มาฟาร์มที่ Toy Factory ได้นะครับ ก็เลเวลดีครับ แล้วก็ที่นี่ก็จะมี quest รายวันให้ทำด้วยนะครับ นี่ไงครับ นี่ครับ นี่ครับมานี่ไงงั้นเห็นผมบอกเลยครับ นี่ครับ ABC Greedy Shop นะครับ นี่ครับ คนนี้เลย ผมส้มครับ ก็กดคุยเขาได้นะครับ เหมือนในไอคอนเลยนะ โอเคครับ กด Greedy Shop นะครับ นี่ครับ เขาจะมีไอเทม โดยการที่เราเอาตรงผลึกน้ำแข็งครับ มาแลกได้ครับ ก็วันหนึ่งก็แล้วแต่เขานี่ครับ เราจะได้บล็อกวัฟเฟอร์วันละ20 ชิ้นนะครับ ผมก็แลกไปเลยครับ จะเป็นไอเทมเอามาขายเราในราคาถูกนะครับ โดยเราเอาไอตัวผลึกน้ำแข็งมาแลกนะครับ แล้วก็บวกเงินนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีของหายากด้วย บางครั้งก็เจอของยากมาก ของบอสก็มีนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยครับ อ่ะ เขาก็อยู่ตรงนี้เรื่อยๆนะ โอเค ไม่ยากใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับการค้นหา NPC Greedy Shop ครับ ใน map Toy Factory ครับ โอเค ถ้าชื่นชอบกันก็อย่าลืมกด like กด share นะครับ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ ก็อย่าลืมกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่พบใหม่คลิปหน้าผมซิลเกมผมสวัสดีครับ